ผู้ปกครองต้องเข้าใจนะครับว่า ผมกว่าจะมีวันนี้ได้ผมต้องฝึกซ้อมในเจฝึกทักษะให้หนักนะครับ เน้นเรื่องการออกแข่งน้อยลง เราพ่อจะซ้อมตั้งเจตั้งแต่ประมาณ 4-5 ขวบจนมาอยู่โรงเรียนถึงจะพาออกแข่งเยอะ จะเน้นซ้อมอยู่กับพ่อประมาณ5 ปีครับที่ฝึกทักษะให้ชัดเจนแล้วก็ถึงจะ พาออกแข่งประมาณนี้ครับถึงมีวันนี้ได้ความมุ่งมั่นแล้วเราก็ไม่ยอมแพ้ในอุปสรรคที่เราเจอมาไม่ว่าเราจะคัดที่ไหนไม่ติดไปคัดโรงเรียนอะไรที่เขาไม่ยอมรับเราเราก็ต้องโชว์ให้เขาเห็นว่าเราตัวเล็กจริงแต่เราลงไปในสนามแล้วเราไม่ได้ตัวเล็กตามตัวแต่ฝีมือเราเท่ากับผู้ใหญ่เล่นเนี้ยเป็นสิ่งที่เรา จะต้องปลูกฝังกับเด็กว่า คุณลงไปคุณต้องเล่นให้เหมือนตัวใหญ่ก็จะบอกน้องๆว่า ทุกอย่างต้องมีความอดทนมีวินัยและเชื่อฟังโค้ชแล้วก็ ส่วนตัวสำคัญก็คือต้องอดทนให้ได้ทนต่อการดูถูกเหยียดหยาม วันนี้เราไม่เก่งตรงนี้เราก็ต้องฝึกให้เก่งในวันหน้าเพื่อเราจะพัฒนาไปสู่นักเตะอาชีพหรือติดทีมชาติไทยครับผม